บทที่ 4530 เย่เชนหันไปรอบๆ SHIA กุนดาวและรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้มีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ไม่เหมือนใคร บนเกาะฮ่องกงที่ซึ่งทุกตารางนิ้วของที่ดินคุ้มค่าเงิน SHIA กุนดาวมองไม่เห็นความแออัดแม้แต่น้อย และความหนาแน่นของคฤหาสน์รอบถนนแพนซานก็ไม่สูงเกินไป ประกอบกับสภาพอากาศที่อบอุ่นและชื้นในภาคใต้ การใช้ชีวิตที่นี่ไม่เพียงแต่เงียบสงบแต่ยังสะดวกสบายอีกด้วย เขาเห็นคฤหาสน์ตระกูลฮิวที่ลิวมังกีอองกล่าวถึงประตูบ้านถูกปิดและดูเหมือนว่าไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นในสักวันหนึ่ง แม้ว่าส่วนหน้าของบ้านจะเก่าไปหน่อย แต่ก็ยังดูมีสไตล์มาก เย่เฉินเดินไปรอบๆและเมื่อเขากลับไปที่บ้านพักของหลิวลิวมังกีอองเพิ่งออกมาจากมันเมื่อเห็นเย่เชนใบหน้าสวยๆของเธอก็แดงและเธอก็ถามว่าคุณเย่เป็นยังไงบ้าง เย่เฉินยิ้มและพูดว่าดีมากคุณพร้อมจะออกไปหรือยังใช่ลิวมังกีอองยิ้มและพูดว่าฉันจะพยายามจบวันนี้ก่อนแล้วฉันจะไปรับคุณที่บริษัทของพ่อฉัน ตกลงเย่เฉินนบยักหน้าและกล่าวว่าแต่ไม่ต้องกังวลคุณสามารถทำธุรกิจของคุณก่อนลิวมังกีอองกล่าวว่าเอาละคุณเย่งั้นฉันไปก่อนนะเย่เฉินสั่งระวังถนน เมื่อมองดูลิวมังกีอองขับรถออกไปเย่เชนก็เดินเข้าไปในวิลล่าอย่างสบายสบาย ทันทีที่ลาก้าไฟเห็นเขาเขาก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณเย่ฉันได้ยินจากหม่านชงคุณสนใจที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในถนนซื่อซุนไหมเย่เฉินพูดอย่างสบายสบายไม่แค่ลองดู ลาก้าไฟพูดโดยไม่ลังเลว่าคุณเย่ซือซุนดาวเป็นสถานที่ที่ดีถ้าคุณสนใจบ้านที่นี่ฉันจะส่งให้คุณเย่เฉินโบกมือและพูดว่าตามที่พูดไปไม่มีบุญใดตอบแทนฉันจะรับของขวัญราคาแพงจากคุณหลิวได้อย่างไร ลาก้าไฟพูดอย่างจริงจังว่าคุณเย่คุณกับฉันพบกันแรกพบและลูกสาวของฉันและคุณเข้ากันได้ดีมากฉันจะให้บ้านคุณเพื่อที่คุณจะได้มาที่เกาะฮ่องกงเพื่อพบปะสังสรรค์เล็กๆอนาคต นี่ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เช่นกันในเวลานี้ฟางเจียซินเดินขึ้นอย่างรวดเร็วและพูดประจบสอพลอว่าใช่คุณเย่กาไฟบอกฉันคืนนี้ว่าเขาหวังที่จะเป็นเพื่อนสนิทกับคุณจริงๆเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชื่นชมคนอื่นคนแรก ถ้าคุณสามารถแสดงตัวและเป็นเพื่อนบ้านของเราได้เขาจะมีความสุขมาก เย่เชนไม่ได้คาดหวังว่าทัศนคติของฟางเจียซินที่มีต่อเขาจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเมื่อวันเธอจะดูถูกตัวเองเล็กน้อยแต่วันนี้เธอเปลี่ยนไปและเริ่มชมเชยคุณอย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่แปลกใจ ท้ายที่สุดเธอคือข้างเตียงของลิวจิวีลิวจิวีจะบอกเธออย่างแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นที่บาแลงกุยแวงฮงเมนเมื่อคืนนี้ดังนั้นวันนี้ฟางเจียซิน รู้ว่าเธอมีภูมิหลังที่ยอดเยี่ยมและทัศนคติของเธอก็เปลี่ยนไป180 องศาโดยธรรมชาติ ดังนั้นเย่เฉินจึงหัวเราะคิกคักและพูดว่าคุณนายหลิวสุภาพเกินไปฉันยังไม่มีความคิดที่จะไปตั้งรกรากที่เกาะฮ่องกงฉันจะพูดถึงมันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่อได้ยินดังนั้นเหล่ากาไฟจึงรีบกล่าวว่าโอ้คุณเย่แนวความคิดเรื่องการตั้งถิ่นฐานได้หายไปนานแล้วในสังคมที่พัฒนาแล้วเช่นนี้แม้ว่าคุณจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินใหญ่ตราบเท่าที่คุณต้องการมาที่เกาะฮ่องกง คุณจะไปถึงที่นั่นในอีก2 ชั่วโมงโดยเครื่องบินเขากล่าวอันที่จริงการขับรถไปข้างนอกนั้นสะดวกกว่าปกติ หลังจากพูดแล้วเหล่ากาไฟกล่าวเสริมว่านอกจากนี้ต่อไปยังมีเครื่องบินส่วนตัวอีก 2-3 ลำถ้าคุณเยอะต้องการมาที่เกาะฮ่องกงเพียงโทรหาฉันล่วงหน้า 2-3 ชั่วโมงแล้วฉันจะจัดเครื่องบินไปรับคุณขึ้นทันที เครื่องบินเพิ่งมาถึงสนามบินหลังจากลงจอดคุณไม่จำเป็นต้องขึ้นรถฉันจัดเฮลิคอปเตอร์โดยตรงและจะพาคุณไปที่ SHIA กุนดาวคุณมาที่เกาะฮ่องกงเป็นเวลา1 วันหรือ2 นัดแล้วก็กลับอันที่จริง ก็ไม่ต่างกับการออกมาช่วงสุดสัปดาห์เลย 4531 ฟางเจียซินยิ้มและสะท้อนโอ้กับไฟความคิดของคุณดีมากคุณเย่ต้องมีธุรกิจของตัวเองในแผ่นดินใหญ่ในช่วงเวลาปกติแต่เขาสามารถพักผ่อนได้ดีในวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องจ่ายเงินสำหรับประตูถัดไปบ้านของครอบครัวฮิว ถูกซื้อและพวกเขาได้รับการปรับปรุงอย่างรวดเร็วและมอบให้คุณเย่และทุกวันศุกร์ในอนาคตเครื่องบินจะถูกส่งไปรับคุณเย่ไปพักผ่อนที่เกาะฮ่องกง เย่เฉินยิ้มและพูดว่าขอบคุณทั้งสองคนสำหรับความกรุณาของคุณแต่ฟังดูไม่เหมาะกับฉันแต่สำหรับผู้อาวุโสคนหนึ่งของฉัน หลังจากพูดเขาเปลี่ยนเรื่องและพูดกับลิวจิวีว่าคุณหลิวเราไปที่บริษัทคุณเพื่อคุยกันทีหลังได้ไหมไม่มีปัญหาเหล่ากาไฟพูดอย่างตื่นเต้นฉันจะให้คนเตรียมรถ ฟางเจียซินถามว่ากาไฟคุณและคุณเย่กลับมาทานอาหารกลางวันไหมคุณต้องการให้ฉันเตรียมอาหารกลางวันล่วงหน้าหรือไม่ ลาก้าไฟโบกมือแล้วพูดว่าฉันจะไม่กลับมาฉันวางแผนที่จะพาคุณเย่ไปที่ลุงกิงซวนตอนเที่ยงเพื่อลิ้มรสอาหารเกาะฮ่องกงแท้ๆฟางเจียซินรีบพูดว่าในกรณีนี้ฉันต้องไปที่ลองจิงกวนล่วงหน้าตอนเที่ยงเพื่อแสดงหรือไม่ก็ได้ลาก้าไฟพูดด้วยรอยยิ้มคุณเตรียมการไว้ล่วงหน้าฉันจะโทรหาหม่านชงและขอให้เธอไปด้วย โอเคฟางเจียซินพูดด้วยรอยยิ้มเดี๋ยวฉันจะติดต่อหม่านชงคุณกับนายเย่จะโฟกัสเรื่องธุรกิจกัน ลิวจิวีพยักหน้าด้วยความพึงพอใจในเวลานี้คนขับได้ขับรถไปตรงหน้าเขาแล้วดังนั้นเขาจึงยิ้มให้ฟางเจียซินเจียซินถ้าอย่างนั้นฉันจะไปกับนายเย่ก่อนและโทรหาฉันถ้าเกิดอะไรขึ้น ฟางเจียซินพูดด้วยรอยยิ้มถ้ามีอะไรในตอนบ่ายและเย็นที่ฉันต้องจัดเตรียมให้คุณล่วงหน้าก็บอกฉันได้ทุกเมื่อวันนี้ฉันได้ปิดเกมแล้วตกลงเหล่ากาไฟยิ้มอย่างชอบใจคุณเป็นคนมีเหตุมีผลที่สุด หลังจากนั้นเขาพูดกับเย่เฉินว่าคุณเย่เราไปกันเลยไหมเย่เฉินพยักหน้านั่งในแถวหลังของโรลส์รอยซ์กับหลิวเจียหุยจากนั้นทิ้งบ้านพักของสือซุนเตาให้อยู่ภายใต้ความสนใจของฟางเจียซิน เมื่อรถออกมาเย่เชนมองไปที่ลิวจิวีด้วยความสนใจอย่างมากและพูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณลิวและคุณลิวมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมาก เหล่ากาไฟถอนหายใจด้วยรอยยิ้มคุณเย่บอกตามตรงฉันได้อ่านผู้หญิงมานับไม่ถ้วนตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่เจียซินเป็นคนเดียวที่ชนะใจฉันจริงๆหลังจากพูดเสร็จลิวจีวีก็มองไปที่เย่เชนด้วยท่าทีของใครบางคนที่เดินเข้ามาและพูดกับเย่เชนว่าที่จริงคุณเย่สำหรับผู้ชายที่ประสบความสำเร็จอย่างเราผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่ดียิ่งดีกว่า แต่ยิ่งผู้หญิงทั้งหมดที่คุณเคยอยู่มานั้นอยู่ท่ามกลางดอกไม้นภันและสุดท้ายคุณยังต้องเลือกผู้หญิงที่เหมาะสมกับคุณที่สุดที่เข้าใจคุณมากที่สุดและใครที่ทำให้คุณพอใจมากที่สุดในฐานะคู่ชีวิตของคุณ เย่เฉินเลิกคิ้วขึ้นและยิ้มแล้วถามเขาว่าดูเหมือนว่านางหลิวจะเป็นคนที่เหมาะกับคุณที่สุด ใช่เหล่ากาไฟวเราะยกมือขึ้นและพูดกลับมาเว้นเย่บอกตามตรงฉันเกลียดเธอมากทั้งเกาะฮ่องกงรู้ดีว่าฉันเหล่ากาไฟปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างดีแต่ฉันรักษาเธอให้ดีที่สุด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ลากาไฟพูดอย่างจริงจังว่าบัดซบถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดตั้งแต่ยังเด็กฉันก็ยิ่งเกลียดเธอมากขึ้นไปอีก เย่เฉินยิ้มเบาๆก่อนที่ฉันจะมาฉันได้ยินเรื่องราวในอดีตของนายหลิวและคุณหลิวแต่ในที่สุดนายหลิวก็เลือกที่จะยอมรับนางหลิวดูเหมือนว่ามันจะเป็นรักแท้ ลาก้าไฟเย้ยหยันมันคือรักแท้แต่รักแท้ย่อมมีความแค้นอยู่บ้างขณะที่เขาพูดเขาก็ถอนหายใจด้วยอารมณ์แต่โชคดีที่ความแค้นนี้จะกลายเป็นอดีตไปในไม่ช้า